อ๋อละครใบเฟิร์นจะเข้าแล้วนี่ อีกกี่วัน
เข้าแล้วมั้งเมื่อวานตอนแรก
<laughs> เข้าแล้ว
มายัง
ทอประกายแสดอะไร
ทอมกระแส
ทองประกายแสดที่เล่นไปมีผัวหลายๆคนน่ะ
เข้าแล้ว
อ่า
นะก็เขาบอกเฮ้ย ใบเฟิร์นเล่นแต่ละบททำไมต้องแรงๆ
ครับ
เล่นถ้ามันเล่นบท soft แล้วดังเหรอ
อืม
บท soft มันก็ไม่ดังละครอ่ะ
soft สุดเขาน่าจะแค่เล่นหนังสิ่งเล็กที่เรียกว่ารัก
นี่ที่เห็นนี่คือสามีในเรื่องน้องใบเฟิร์นหมดเลยนะ นี่
คืออะเล่นมาเล่นที่แบบว่ามาเล่น กับช่องวันที่เป็นละคร soft ๆไปเล่นกับพี่ถาก็เฉยๆนะ
ใช่
ครับ
มันก็ไม่เป็นกระแสเปี้ยงที่แบบเป็น mass ขนาดนั้นอ่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าใบเฟิร์นวันนี้เป็นข้อความลงมาที่ว่าทำไมใบเฟิร์นพิมพ์ชนกขอได้รับบทโสเภณีเมียน้อยหรือหญิงมากสามีทั้งๆที่ใบเฟิร์นอ่ะ look สวยหวานดูเหมาะกับเจ้าหญิงเจ้าหญิงก็เคยเล่นมาแล้วที่ช่องวัน
เล่นหมดเล่นหมด
นะฮะหรือคุณหนูสูงศักดิ์ก็เคยเล่นมาแล้ว
ฮะ เออ
ทำไม
อืม
ไม่ดัง
ฮะ
เจ้าหญิงก็เล่นมาแล้วแต่ไม่
เจ้าหญิงก็เล่นไงของช่องวันไงที่เล่นเป็นอินเดีย
ใช่
หนัง
เออใช่
แล้วมาเจอใบไม้ที่ปลิดปลิวนะ
เล่นกับน้องเจอกับน้องชอนไงน้อง
อืม
ใช่ไหม
ชอนธีราโชติ
อ่า
ใบไม้ที่ปลิดปลิวก็ถือว่าดังนะ
เล่นกับดีเจพุทธดังมากมดเรื่องนั้น
ถูกป่ะที่เล่นเป็นกระเทยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
เอาเปลี่ยนบทบาทปุ๊บเป็นเรียบร้อยดังเลย
เออ
ซ้อมสุดๆก็อะไรสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
นั่นมันเด็กตอนเด็ก
เอ อ
อันนั้นนะ อันนั้น
ๆก็
แน่นอน
เกียงแก้วมั้งของช่องเจ็ด
ไม่ใช่จุดเปลี่ยนชีวิตของนางก็คือพี่ชอตเนี่ยแหละ
อืม
ที่เอานางมาเล่นเป็นก้านแก้วไง
อ่า
เออ
ตั้งแต่นั้นใบเฟิร์นขึ้นแบบปึ้งๆอย่างนี้เลยนะ
อ่าใช่
ก็นั่นแหละคนก็เลยบอกว่ากลัวน้องติดภาพไม่ดีเอะอะก็เป็นแต่น้องกะเป็นแต่น้องแบบเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะบทบาทนะบทบาทการแสดงนะ
เธอ นางมีเล่นละนางก็เล่นมาตั้งกี่เรื่องแล้วล่ะ
อืม
เรียบร้อยเรียบร้อยก็เล่นมากี่เรื่องแล้วล่ะทุกช่องแล้ว
อืม
เล่นกับคู่วายดาราวายก็เคยเล่นมาแล้วถูก
เนี่ย
อืมครับ
ต้องไหม ดาราใหญ่ๆก็เคยเล่นมาแล้ว แต่จริง ต้องเป็นผู้กำกับที่ใบเฟิร์นเล่นต้องเป็นคุณกู่
พี่กู
ต้องกู่
อืม
คนเดียวเขาแบบว่าเขาคู่บุญกันมาตั้งแต่สมัย MV เลยนะ
ครับ
ถ่าย MV RS อะไรอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็นผู้กำกับคู่บุญกันมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งวันที่ใบเฟิร์นเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนบทแรงเนี่ยก็คือก้านแก้ว
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับ อืม
อืม
ใช่ไหมก้านแก้วมันชื่ออะไรหลงไฟ
อืม
หลงไฟก้านแก้วอ่ะตอนนั้นอ่ะ
หลงไฟ
ก็
ไม่อยากให้รับแนวนี้บ่อยๆค่ะ
มันก็ไม่น่าจะมีให้รับบ่อยไหมคะละครตอนนี้
อืมฮึ
ไม่ต้องหวัง
เนี่ย
ละครสมัยนี้มันก็ไม่ใช่จะมีเยอะแล้วค่ะ
โอ้ยแม่นี่ไหม
นะฮะ
เออเนี่ย
เดี๋ยวก็จิตตกอีก
เออ
เออ
ละครสมัยนี้มันก็คงไม่ได้มีโอกาสได้สร้างเยอะแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าจริงๆดูจริงไม่ใบเฟิร์นมันไม่เป็นชะนีเรียบร้อย
อืม
มันก็เป็นชะนีสู้คนจะตายห่า
ซาซ่าซาซ่า
มันเป็นคนสู้คนแต่แบบหน้ามันน่ารักอะไรเงี้ยแต่เวลาปุ๊บโอ้โห
หน้าเขาหวานอ่ะ
นะฮะ
มันสู้กระเทยกระเทยที่ไหนมันสู้ตายทั้งผู้จัดการมันทั้งตัวมันเองแสบจะ
สู้ตายนะ
ไม่บอกว่า
ตาย
เออ
เกียรติบอกว่าให้
เหรอ
อ่าฮะ
ไปเล่นบทคุณหนูโดนปกป้อง
พี่มันไม่ได้เป็น
ผมไม่เคยเจอ
บ้าง
อ๋ออยากแบบคุณหนูต้องปกป้อง
ตัวจริง น้องใบเฟิร์น
เอออยากให้เล่นบทคุณหนูโดนปกป้องบ้างเขาบอก
บ้าง ซอฟ
ก็เขาเคยเล่นเป็น
แต่ถ้าในมุมของผมอย่างคนไม่เคยเจอแล้วเราก็เป็นแบบคนที่ติดตามผลงานการแสดงเขาก็จะสวยหวานอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า ครับผมภาพเหมือนเจ้าหญิง
อืม
แต่นางเป็นคนที่เล่นได้ถึงเอาตรงๆ
น่าใช่ ครับ
คือนางเวลาที่แบบนางเล่นละครอะไรนางทุ่มเทแบบว่าเหมือนแบบว่าเล่นเป็น LGBT นางก็จะเล่นเป็น LGBT แบบว่า
อืม
นางจะทุ่มเทอยู่แต่กับ LGBT แล้วก็แบบว่าแต่ผู้กำกับอ่ะ คนเดียวที่นางเล่นแล้วทุกอย่างจะสบายใจคือนางสบายใจผู้กำกับด้วย
อืม
ก็คือคุณกูเอกสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติบทแรงๆจริงๆนางก็จะต้องมาเล่นกับพี่ชอต
อืม อืม
แล้วนอกนั้นก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะส่งบท soft ๆให้นางทั้งนั้นนะ
ครับ
เจ้าหญิงเม็ดทรายอย่างเงี้ยก็เคย <laughs> ถูกไหมล่ะมันก็เล่นไม่ใช่มันไม่เคยเล่นเจ้าหญิงเม็ดทรายบ้างอะไรบ้าง
<laughs> เออ ร้อย
แต่ลุคเขาแบบนี้ไงแม่แบบว่ามันดูแบบไม่ต้องปกป้องก็แหละนาง
เออยุค
ก็
โอ้มันสู้คนจะตายเราไปสู้กับมันสิไม่มันไม่ยอมคนนะใบเฟิร์นอ่ะใบ
เก่งเออ
ฮะ
เฟิร์นเป็นชะนีที่ไม่ยอมคนนะ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็หลายๆคนก็ให้ฟันธงมาแล้วว่าน้องใบเขาเล่นแบบนี้เขาเล่นถึงดูแล้วอินมีความสุขนะฮะเล่นแบบร้อยเรียบแล้วเงียบเชียว
อืม อืม
<laughs> นะครับ นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้ตอนนี้ก็น่าจะ on air เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องใหม่ของน้องใบเฟิร์นนะครับ มาถึงเรื่องราวของคุณแมทกับคุณเฟรมกันบ้างนะฮะนางเอกดังร่วมเฟรมนะครับผมนะบ่าวสาวนะครับความสวยสะดุดตามากเข้าพิธีมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างน้องแมทภีรนีย์กับหนุ่มเฟรมพีมเดชนะครับท่ามกลางการแสดงความยินดีของครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทางฝั่งเพื่อนเจ้าสาวมีใครกันบ้างอย่างเช่นคุณแต้วณฐพรคุณมิวนิษฐานะครับน้องมิ้นท์ชาลิดานะครับน้องชิปปี้สุรินทร์และก็ภาพที่นางเอกดังน้องแต้วณฐพรนะครับได้ถ่ายภาพคู่กับบ่าวสาวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยทำหลายคนหลุดโฟกัสเต็มๆภาพนี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าแต้วเนี่ยว่าที่เจ้าสาวอีกหนึ่งคนเนี่ยออร่าความสวยปังมากนะครับดูฮะ ดูสิอยู่ด้านหลังแต่ว่าโอ้โหออร่านะ แบบ bright ออกมาเลยนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นแบบคนต่อไปหรือเปล่านะนี่ นะครับ
ก็คนต่อไปแล้วเขาขอแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เขาขอแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าดูว่าออร่ามากส่วน
ครับ
คุณเฟรมก็ให้คำมั่นสัญญากับน้องแมทบอกว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่มอบความสุขให้กับน้องแมทเนี่ยทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันไหนจะมอบความสุขทุกวันสัญญาว่าจะทำความรักให้แบบมีทุกวันแต่ว่าไม่สัญญาว่าจะทำให้แมทเนี่ยไม่โมโห <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้อาจจะข้อยกเว้นไว้นะฮะน้องแมทก็ยิ้มใหญ่เลยนะฮะสงสัยน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับอ่ะยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับผม
ครับ